โคลงสี่สุภาพ จากบทประพันธ์ กาพย์เห่เรือ พระนิพนธ์ในเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แห่นแห่ เรือกระบวนต้นแพรว เพลิดพริ้ง พายทอง
หนุมานเรื่องฤทธิรอนแสนพิศวาส นั่งคลื่นเคล้าไม่เคลื่อนคลาดเฝ้าเชยชิด แล้วมาหวนจิตคิดถึงการที่พระหริวงศ์ทรงสั่งมา แล้วแข่งใจ มีวาจาว่าน้องรัก อันวิรุณจำบังขุนยักษ์หนีไปแห่งใด จงชี้แจง บัดนี้
เทพวานรินทร์ได้ยินกระบี่ที่ทุกร้อน จึงตอบสุนทรว่าขุนมารได้ไปซ่อนณสถานฝั่งนาทีสีทันดร อยู่ท่ามกลางวางสิงขอนพายัพทิศ มีฟองน้ำเป็นนิมิตในสมุทรไทย ถ้าฟองไหนใหญ่ก็ซ่อนอยู่ในฟองนั้น จงเร่งไปตามสังหารผลาญกุมพันเถิดพี่ยา
หนุมานชาญศักดาแสนยินดี จึงโอบอุ้มนางเทวีรีออกมา พอผลหงคู่หาจึงสำแดงเดชกวางเจ้าเยาวเรศลอยไปในอัมพรแล้วตรงไปยังนาทีสีทันดรบัดนั้นรัวโอดแล้วเชิดชิง